สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง สบายดียามสวยๆเนาะ ออกมานาคือเก่าพี่น้อง ออกมานาเฮ็ดเมนูกินเช้าอีกแล้ว มื้อนี้เฮาสิมาแกงปลาเนาะพี่น้อง แกงปลาข่อที่น้องอันใส่เบ็ดเนาะพี่น้อง แล้วก็ปลาดุกพันธุ์ซื้อมาแต่ตลาด แต่หลายมื้อแล้วล่ะพี่น้อง สิมาแกงใส่หน่อไม้ส้ม ลืมเอาหัวสิงไคมาแต่บ้านพี่น้อง มาลักเก็บเอาในนั้นอีแม่ ตายก่อนก็บ่จักเนาะ ปงมานิดนึงก็เก็บ หัวสิงไคอยู่บ้านบ่อึดบ่อยากพี่น้องค่ะ บ่ได้เก็บมา เก็บหัวสิงไค เก็บยอดผักอีตู่เนาะพี่น้อง ไปใส่ บางมื้อก่อนน้องอันก็ถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายคลิปแกงอันนี้ให้พี่น้อง แกงปลาข่อใส่หน่อไม้ส้มมื้อวานนี้เนาะ มื้อนี้ก็แกงอีกแล้วพี่น้อง จักสิเฮ็ดเมนูอีหยังกินนะ คันบ่แกงใส่หน่อไม้ส้ม เพราะว่าแกงหน่อไม้ใส่หน่อไม้ส้มมันแซ่บเด้พี่น้อง หน่อไม้ส้มก็สิเบิดแล้วล่ะ เหลือหน่อยหนึ่ง ใส่ผักอีตู่หลายๆ มันจะหอม จะแซ่บเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่นาคือเก่า เถียงไฮ่เถียงนา มื้อนี้สิไปตัดฟืนพี่น้อง ถือเลื่อยมาแต่บ้าน ถือเลื่อยนะ ไฟฟ้ามา อ้นเอ้ย สบายดีป้าลุงเบิ่ง
สบายดีป้าลุง
อ้นเฮ็ดอีสัง
จริงๆ
เล่นเกม ติดโทรศัพท์พี่น้อง น้องอ้นนี่ติดโทรศัพท์ตอนกลางคืนนี่เล่นจนเดิกจนดื่น ใส่เบิ่งในหน้าคนติดเกมค่ะ เล่นฮอดเกมฟรีไฟร์ เกมผู้ใหญ่พุ้น เบิ่งตาบอดแล้วบ่ เบิ่งอาเบิ่งนะ ตาบอดแล้วบ่ จักนิ้วนี่ จักนิ้วนี่ เบิ่งเบิ่ง อ้น จักนิ้วนี่
จักนิ้ว
โอ้ เกือบบอด นี่แหละพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มมื้อวานนี้ที่ในช่องน้องอันเนาะ ที่ปีใหม่แกง มื้อนี้ก็แกงอีก อันนี้เป็นเลื่อยไฟฟ้าพี่น้องที่เอามาแต่บ้าน สิเอามาตัดไม้อยู่นะ ตัดฟืน
ว้าว หมุนดิหมุน
อันนี้เป็นปลาข่อที่เอามาแต่นาเนาะ เออ มาแต่บ้านเนาะพี่น้อง สองโต กับปลาดุกโตหนึ่ง ปลาดุกพันธุ์เนาะพี่น้อง จะมาแกงใส่ปลาข่อแซ่บและปลาดุกพันธุ์ แกงใส่ปลาข่อ แกงใส่หน่อไม้ส้ม แกงใส่กันเนาะ เพราะว่าปลาดุกพันธุ์มันมันพี่น้อง มันก็เลยแซ่บ คั่วเรียบร้อยแล้วล่ะ ตอนนี้ก็สวยแล้วเนาะพี่น้อง แกงเพื่อกินเพลเลย เฮ็ดกินรอบเดียวหั้นนะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพราะว่าปลาคั่วมาแล้วมันก็เลยง่าย ก็แค่ตัดตอนเนาะ นี่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มแต่ปีกายเพิ่นได้พี่น้อง ปลาไว้เป็นปีมันก็ยังขาวคือเก่า ของแซ่บได้พี่น้องแกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม แต่ว่าเราต้องล้างก่อนเด้อพี่น้องล้างประมาณน้ำหนึ่งหรือว่าสองน้ำเนาะ แล้วเราก็เอาไปต้ม หน่อไม้ส้มให้จืดก่อนเนาะพี่น้อง ต้มหน่อไม้ส้มให้จืดก่อน หลังจากที่หน่อไม้ส้มจืดนะเราก็ค่อยใส่ปลาลงไปแล้วก็ปรุงเนาะพี่น้อง
เอาแต่ จะเอา
หืม
จะเอาอ่ะ
เอาอีสั่ง
จะยังเอาแหละ แต่มันที่เรา
ตำพริกใส่หม้อเนาะพี่น้อง หมอโพดแล้วพี่น้องใส่หน่อไม้ส้มลงไป ต้มหน่อไม้ส้มให้จืดๆก่อนเนาะจังใส่ปลา ประมาณ15 นาทีพี่น้อง 10-15 นาที
เอาเบียร์ เอาเบียร์
หืม
ไปกินเขา
อยากกินข้าวอีกแหละ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่มีลูกก็ซ้ำมีลูก แต่ละมื้อแต่ละเว้นบ่ว่าอีสังอยากกินแต่ข้าว อยากอีกแล้วบ่
อยากกินเขา
อยากแหละคืออยากว่าอยากดีแท้ ใส่มาให้ปลาลุงเบื้องหน้าแน่คนอยากกินข้าวค่ะมา ลงมาไว้ ยังมานี่นั่งลง นั่งลงนี่ ยิ้มใส่ปลาลุง น้องอ้นอยากกินข้าวบอกเบิ้ง
มันอยากกินข้าว
คืออยากไว้แถจะเล่นโทรศัพท์ได้ติ
แล้ว ไม่
ข้าวต้มอันนี้เนาะพี่น้องน้ำใหม่สมของเฮาจืดแล้ว จืดแล้วก็สิใส่ปลาลงไป ปลาที่เฮาตัดตอนไว้
โย่
ระหว่างนี้เฮากะมาปรุงเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาใส่ปลาลงไปแล้ว อันนี้เป็นน้ำปลาแหลกที่เอามาแต่บ้านเด้อพี่น้อง หายใส่ถุงยางมา
ขอไปทำข้าว มันอะไรกันค่ะ เฮ้ยขอไปทำ เฮ้ย
ปลาแหลกซื้อได้นี่พี่น้องหอมหอม ใส่ปลาแหลกเนาะพี่น้องแล้วก็ใส่ ขะนอเนาะ หายกว่าขะนอก่อนพี่น้อง มันแข็ง ขะนอผงหิละแต่ว่าใส่กระปุกไว้จนมันแข็งกลายเป็นขะนอก่อน ที่เด็ดเนาะพี่น้องแป้งนัวขาดบ่ได้
ได้ ไปถึงไก่ อืม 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 เนี่ย อืม
โคตรแห้งแล้วพี่น้อง ซิมก่อน จางจักหน่อย แต่ก็นัวดี ใส่น้ำปลา อันนี้เป็นเกลือเด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลาก็ใส่เกลือนิดนึง ว่าเค็มแล้วก็บ่จัก กินข้าวแล้วก็สิไปหาตัดพืชเนาะพี่น้องหาเลื่อยพืชเพราะว่าเฮ็ดนั้นเฮ็ด อะหยังวะแรงพืชไว้ล่ะพี่น้องเฮ็ดแรงพืช
มันให้มันเย็นก่อนให้มันเย็นก่อน
เฮ็ดแรงพืชใหม่เนาะพี่น้องแรงพืช เรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่ผักอีตูแล้วก็สุกแหละ เสร็จสิ้นแกงไว้เนาะพี่น้องอยากกะตักกินไผอยากกะตักกิน กินได้หอดเพลพุ่นละพี่น้อง แทนแทนแทนว้าพี่น้อง นี่แหละแกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม มีไข่พร้อม หอมหุ่นหุ่น แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มที่จริงใจเนาะตอนหลาย หมู่บ้านนี่แกงใส่น้ำได้หลายพี่น้อง ปะเดี๋ยวเราไปกินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิไปตัดพืชพุ่นละ ไข่ปลา อีแม่กับน้องอันมาแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แสบอยู่บ่มือนี่ได้แสบกว่าวันนี้ข่อยว่า แกงปลาพี่น้อง มื้อวานนี่แกงแต่ว่าใส่น้ำหลายคืนมื้อนี้มีปลาดุกมันๆถ้าอ้นอิ่มแล้วเนาะถ้าอ้น ตอนอาเฮ็ดกินบอกว่าอยากกินข้าวอยากกินข้าว
เนาะ
อยู่ตัว
เอาอู้จะต้องจะหลาผม
กินข้าวแล้วสิไป อันนี้พี่น้องตัดพื้น
เอาอู้แล้ว
แม่คอยเฮ็ดแรงพื้นอยู่นี่นะคะแม่
ขี่น้ำกันขี่น้ำกัน
สิเอาพื้นมากองไว้หลายๆมันฝนตกมันจังสิบ่เปียก
หืม
มาพี่น้อง หลังจากที่เฮากินข้าวแล้วเนาะปีใหม่สิมาตัดพื้นพี่น้อง ตัดพื้นอยู่ห้วยเนาะอยู่นี่เป็นอยู่ห้วยป่า มองต้นไม้ใหญ่ล้มล่ะพี่น้องอยู่แถวห้วย ก็เลยสิมาใส่เลื่อยเนาะเลื่อยอันนี้ตัดสบายสบายพี่น้อง คักๆ ตัดแล้วก็สิ ส่วนน้องอันมาแบกซอยกัน เดี๋ยวปีใหม่สิทดลองให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ เอางานี่ซะตัวนี้ปีใหม่ตัดแล้วไปบางอย่าง เอาตัดมองได้เนาะมองนี่ซะ กดปุ่มข้างก่อนเด้อพี่น้องกดนี่แล้วก็กดลุ่ม เรียบร้อยพี่น้อง คันเราใส่มือใส่ฝาตัดเนาะบักเฮิงๆมือหนึ่งได้นี่พี่น้องเพื่อสิแล้ว เมื่อยหั้นนะ คันเราตัดจะสิฮะสำบาย ตัดเป็นส่วนยาวๆยาวๆแล้วก็สิแบกเมื่อเที่ยงเนาะพี่น้อง คิดเห็นแต่ข้าวแต่กินเนาะตัดฟืนข้าวเตาเอื่อยจ้อย ตัดแบบว่าใส่มือตัดหั้นนะพี่น้องเมื่อยเมื่อย นี่บ่ ก่อนใหญ่งาใหญ่เบิ่งสิตัดขาดอยู่บ่เนาะพี่น้องงาใหญ่ ฮ่า คักคักพี่น้องเลื่อยอันนี้ อ้ายปีใหม่เราซื้อเด้อไอ้น้อยซื้อเราว่าซื้อมา 2,000 บาทเนาะพี่น้องมันใส่ก่อนแบตนี่เด้ ก่อนแบต ถอดออกไปสากใส่ไฟฟ้าเนาะ เบิ่งแบตยังจะขีด
นับไปนะ
ฮะ
นับเอา
พี่น้องเอ้ยพื้นซ้ำสิตัดพื้น มันไปจากตัด ปีใหม่ให้อายปีใหม่ตัดเนาะสิเป็นคนๆเอาซะพี่น้อง เพราะว่าตัดบ่ถนัดปานใด ตัดพื้นไปไว้ให้อีแม่ดัง เอาไปไว้หน้า พื้นหลายหลายซ้ำสิคน แต่กี้นี่มันเป็นต้นหว้าใหญ่ใหญ่เลยพี่น้อง ต้นหว้าใหญ่แล้วมันลบหั้นนะ แบดเบิดบ่
เบิดไป
ก่อนหนึ่งสามารถตัดได้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งพี่น้องคันว่าตัดต่อเนื่อง ตัดต่อเนื่องแบบว่าบ่พัก
ทำนั้นแหละ เป็นก้อนเนาะ
ก่อนหน่อยว่าตัวนี้ ก็ย่างอีกก่อนหนึ่งเนาะอยู่เทียง ป้าใบซอยป้าใบตัดโดนสัน อยู่เทียง สิคนเอาซะพี่น้องเลย คนไปซอยอยู่เทียง
ตันหมดเลย ตันกับผ้า
กาบมันก็ค้นเอาพี่น้อง มันไปไว้ดัง เห็นอาอยู่บ่ล่ะ
เห็น
ให้น้องอ้นเป็นตากล่องให้พี่น้องผู้เก่งเว้ย เฮาหลังจากที่แบตเบิร์ดเนาะพี่น้อง แบตก่อนที่หนึ่งเบิร์ดเฮาก็เลย เอาแบตก่อนที่สองมาใส่แบตตัวนี้ก่อนใหญ่กว่าก่อนเก่าเด้อพี่น้อง แต่ว่าสากมากบ่อยากเต็มปานใดพี่น้องจักสิตัดได้ปานใด แต่บากองในนี่ก็แม่นแหละพี่น้องกองนี่ว้าน้องอ้นเป็นตากองเก่งอันนี้พี่น้องจักเบิด เดี๋ยวสิตัดให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเปิดสลัดด้วย ตัดให้พี่น้องเบิ่งว่า ยับมาผีลานิดนึง
เอ๊ะ
เออ ตัดให้พี่น้องเบิ่งว่า เลื่อยตัวนี้มันใส่ดีเลยพี่น้อง สองมือก็ได้
ปะ
มือเดียวก็ได้ พื้นหล่นใหญ่ๆจังสิแป๊บเดียวเนาะพี่น้อง พื้นเป็นก็ตัดได้พื้นตายก็ตัดได้เด้อ ตัดให้พี่น้องเบิ่งอีกอันนึง สมมุติว่าเราใส่มือเดียวตัดก็ได้ เรียบร้อย ถือดีๆที่ล่ะถือ
เออ
โอ้ยลงแบบบอก
ยังคงไหน
ถือเด้อ
เออ
เรียบร้อยเบิดละพี่น้องที่เฮาเอามาตัด มา thank you จ้า ค้นบัดนี้นะที่จะค้น
เนี่ย
ใช้หน้าที่ถ้าโอนค้นพื้น ค้นไปไหวแรงไปค้น
ไม่ทำ เข้าใหม่
ถือได้หลายนะจี เอาหลายๆอัน
หนึ่ง อัน
เอาละพี่น้องตอนนี้ก็เป็นตอนแรกเนาะ ซึ่งภารกิจในการตัดพื้นของเฮามือนี่ก็หลายๆเติบเนาะพี่น้องหลายครึ่งแรงเนาะ ครึ่งแรงพื้นยังหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ไหวหรอกเมื่อยสิคอยค้นไปเทื่อละน้อยเนาะ สิหาไว้ให้อีแม่แบบว่าได้หลายโหลดเพราะว่า บางเทื่อถ้าแบบว่าปีใหม่ไปหันไปนี่เราจังสิบ่อยากหานะพี่น้องหาไว้ หลังอยู่นะ แต่ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกก็สิได้เดินทางเมื่อบ้านแล้วพี่น้องค่ำละ นี่ ได้เครื่องแรง แค่แน่แต่ว่ามีโตซอยเนาะพี่น้องมีเลื่อยคันใส่มีดใส่ผาด ตัดเอากระบอไว้หรอก ปะ เมื่อบ้านเอาเออบายบายป่ะลูกนะปิดคลิปนะ ถ้ากระตื่นแต่นอนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้
สิได้จบใบเพียงซ้ำนี้
จะว่าเคยคลิปนี้
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
กดไลค์ให้น้องอ้นแน่เด้อ
ก็เลย
เอาบ๊ายบายป่ะลูกนะดิ
บาย
ยิ้มแน่ดิยิ้ม ยิ้มหล่อๆแบบหล่อที่สุดในชีวิตนะหล่อเกิดมาแล้วหล่อ โอเค